ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
ไม่เห็น
สวัสดีครับทุกคน
โอ้แดดร้อนมากเลย
อะไรนะ
แดดร้อน
โอเควันนี้วันเราก็จะไป ที่แห่งหนึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นงานแข่งการ์ดระดับ junior พาไปโกไป แล้วที่สำคัญมีระดับคนธรรมดาด้วย เป็น side event ได้เล่นกันเป็นงานของ B2S นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวชื่องานเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเลย
ใช่
เตรียมตัวเป็นไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันไปนะครับเพราะว่าที่จัดแข่งในวันนี้นั่นก็คือที่เซ็นทรัลพระราม 9ครับผมก็ง่ายๆเลยนั่งรถไฟฟ้าไปสบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะตัดไปที่งานเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราถึงแล้วเซ็นทรัลพระราม 9ได้อะไรมาแล้วนี่
ใช่
deck list 5เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียน deck กันที่หน้างานที่นี่คือเซ็นทรัลพระราม 9 งานจัดอยู่ชั้น 7 B2S ชั้น 7 นะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูกันว่าบรรยากาศงานจะเป็นยังไงตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคเนี่ยเรากำลังจะถึงชั้น 7 แล้วแล้วตอนนี้เรามาถึง B2S แล้วนะครับผมนี่ ถึง B2S แล้วเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในดูว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง นู่นเห็นกำลัง เขากำลังลงทะเบียน deck กันอยู่เราลองไปดูกัน ว่าเขานี่ไงเขาลงทะเบียน deck กันตรงนี้ สวัสดีครับลงทะเบียน deck ครับไป
ลงทะเบียนนะคะ
ครับ
AKA อะไรครับ
สาวญี่ปุ่นจากแดนไกลครับผม <laughs> ได้ครับเป็นไงบ้างเนโกะตื่นเต้นเปล่า
ไม่ต้องเขียนเอง
<laughs> ต้องเขียนภาษาอังกฤษเลยไม่ต้องสาวญี่ปุ่นจากแดนไกลหนูชอบตัวอะไรมันว่าอะไร
ฮะ
ชอบตัวไหน
อาบาโจแล้วกัน
อาปาโจโอเค
เพราะว่าเล่นโปเกมอนอยู่ไหนก็เล่นอาบาโจ
จริงเหรออ๋อ
เสร็จแล้ว
ไปส่ง deck list กันดีกว่าไม่ใช่ deck list เดี๋ยวไปส่ง ใบเพื่อเอาบัตร ไปนี่ก็ไปส่งทางนู้น ไกลยัง ฮะ อ๋อยังน่าจะรอแห้ง
ขอเชิญ ทำที่โต๊ะก่อนได้เลยนะคะ เลือกที่นั่งก่อนได้เลย ให้สามารถเช็คการ์ดเช็ค deck list ของท่านนะคะ ให้เรียบร้อยนะ
มาแล้ว
อันนี้เดี๋ยวไปเขียน ข้อมูลของผู้ปกครองนะคะเผื่อว่าถ้าหนูหลงหายจะได้มีเบอร์โทรโทรตามกันได้เนาะ
โอเค
ข้างในมีไปเก็บสแตมป์ด้วยนะอย่าลืมไปเก็บสแตมป์ มาแข่งทีนึงก็สแตมป์ไปทีนึง ชาวญี่ปุ่นจากแดนไกลไหม
<laughs>
ไปได้เอาแขวน
ได้แล้วฮะ
In game เหรอ
in-game name ในโกะ ไหนดูดิเดี๋ยวดูป้ายหน่อยลูก ดูดิน <laughs> พร้อมลุยไปเลยขึ้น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 เลย
เฮ้ยเฮ้ยผม
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ไปนิมเฟียเลย บ้างในโก
แพ้
แต่เพราะว่า
มือเกลือ
<laughs> แต่ป้าเห็นปลาขึ้นตัวแรกใช่ไหม
ใช่
<laughs>
บ้าบอ
แล้วเจอตัวอะไรครับ
เจอกับ ม้าขาว
ม้าขาว
ใช่
อ๋อ เขาตีแรงใช่ไหม
แต่เขายังไม่ได้ตีนะเขาใช้ตัวอื่นตีแทนเล่นยากมากเลยมือ
จริงเหรอ
ใช่
เก่งแล้วโอเคแล้ว ใช้ได้ใช้ได้เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเดี๋ยวรอรอบหน้านะคะ
โอเค
โอเคค่ะ บ้างปั้นใส่เวน
ครับผมไปลง side event มา
อ่า
รอบแรกใช่ไหมผมเอามาดำมาเล่น
อ่า
ทางงานไม่มีมืดคนเดียวแล้วผมเจอ
<laughs>
Side event ผู้ใหญ่คนแพ้อย่าเพิ่งกลับนะครับมี
แล้วไดโกะเป็นไงบ้างคะ
lucky draw หนึ่งรางวัลนะครับ
เฮ้ย คนแพ้ต้องไม่ได้ดูแลตัวเองนี่หว่า
เนี่ยเขาพูดมามีโอกาสแล้ว
คนแพ้มี lucky draw
ไม่ได้ลงอีกรอบ
<laughs> ชอบ เปิดซองยัง
ยังเลย
เฮ้ย
อ๋อเออมันวัดกันตรงนี้
ใช่มันวัดกันตรงนี้แพ้ชนะมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ มันวัดกันที่ซองเราได้อะไร <laughs> ใช่ไหมโกะ
ได้
อืม ตอนนี้ครับก็อยู่ในบรรยากาศที่แบบมีโต๊ะให้นั่งเล่นนะ ข้างหลังเขากำลังเล่น side battle กันอยู่ เมื่อกี้นี้พี่หนึ่งเล่น
ดู
side battle มาแพ้
ดีมกิฟครับผม
ไม่นะแพ้ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
ดีมกิฟมันหาใน item เหรอ
เมื่อกี้ปั้นเล่น side event ได้มาใช่ป่ะได้มา1 win ได้เป็นอะไรมาเนี่ยโชว์หน่อยดิ
นี่เลยใช่ไหม
ใช่จริงๆอะ side event ที่เนี่ย คือโหมีกี่รอบอะเนี่ยสวยมากเลยดูดิ
มาก
สวยมาก คือ side event ที่เนี่ยเขามีทั้งหมดวันหนึ่งประมาณกี่รอบอะ
เย็นๆนะ
เย็นๆอ่ะแล้วก็เล่น battle แค่ครั้งเดียว
เมื่อกี้ผมได้ยินมาว่า เมื่อกี้ได้ยินมาว่า ถ้าไม่ถ้าลงทะเบียนออนไลน์อ่ะ เขาไอ้นี่เขาได้แค่สองรอบแต่ว่าถ้าลงที่เนี่ย walk in อ่ะลงกี่รอบก็ได้
โอ้ลงกี่รอบก็ได้เฟี้ยว คือถ้าใครแบบอยากสนุกสนานใช่ป่ะเราก็มาซื้อของที่
ไม่ทิ้งไม่ใช้
B2S เป็น booster pack ครบ200 บาทเราจะได้1สิทธิ์ในการเข้าเล่น side event แล้วก็ถ้าเกิดว่า pairing แล้วใครชนะเนี่ยก็จะได้เป็น sleeve exclusive เลยลายนี้มีแค่ที่นี่เท่านั้นนะ สำหรับคนที่อยากจะมาเล่น side event อย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดได้ในเพจ Up to Gu หรือว่าเพจของ B2S ก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอเนโกะแข่งเสร็จแล้วลองสัมภาษณ์เนโกะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ไงบ้างเนโกะรอบที่ 3ชนะแล้ว
ชนะ ในที่สุดก็ชนะแพ้มาตั้งสองรอบ
แต่ได้อะไรเมื่อกี้เล่น lucky draw ได้อะไรมาคะเนี่ย นี่
ได้กล่องด้วย
ได้กล่องมา สุดยอดมากเลยน้องเกาะเดี๋ยวเนโกะเหลืออีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ใช่
เหลืออีกหนึ่งรอบก็แล้วเมื่อกี้เจอ deck อะไร
ฮะ
เมื่อกี้เจอ deck อะไร
จู่โจมต่อเนื่อง
จุดจนต่อเนื่อง
ได้
อ๋อเล่นมูโรโอ๊ตเหรอ ใช่โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่รอบหน้านะจ๊ะ
โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนี่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับผม เป็นเกมที่เล่นสนุกและส่งเสริมในด้านสมาธิการคิดวิเคราะห์วางแผน บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการของเด็กจริงๆครับ
ที่สี่เป็นไงบ้างเนโกะ
ชนะ
เจอกับอะไร
เจอกับตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาไม่มีบี
อ๋อเหรอ
ใช่ ในเตียบเลย แต่ละท่านี่ก็ไม่เลว
โอเคตอนนี้ก็เล่นจบมาแล้วนะครับเนโกะสกอร์เท่าไหร่
ฮะ
สกอร์เท่าไหร่ ชนะ 2 แพ้ 2ลำดับอยู่ที่อันดับที่ 7
7
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นบรรยากาศงานสนุกๆนะครับของ B2S นะครับผมที่จัดมาให้รุ่น Junior Battle โอเค งั้นเดี๋ยว คราวหน้าถ้าเกิดมีอีกเราจะอาจจะมาร่วมกันต่อ ร่วมสนุกกันต่อขอให้เนโกะเขาไปฝึกฝนกลับไปฝึกฝนกันใช่ไหม <laughs> โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วยสำหรับในคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ